มนุษย์ผู้เป็นที่รัก ฉันเลดี้วีนัส เทพีแห่งแสง ฉันถูกส่งไปหาคุณจากมิติที่สูงขึ้น เพื่อนำเสนอข้อความเกี่ยวกับความรักและแสงสว่าง ฉันมาจากไหน ในอารยธรรมของฉัน มีเพียงความรักและแสงสว่างเท่านั้น เราสื่อสารกันด้วยกระแสจิต อารมณ์ และสัญชาตญาณ ผ่านหัวใจเท่านั้น ไม่มีการสั่นสะเทือนต่ำกว่า ที่คุณรู้จักบนโลกนี้ ฉันอยู่ที่นี่เพื่อช่วยในการขึ้นสู่มิติที่สูงขึ้น ฉันนำความรักและแสงสว่างทั้งหมดของฉัน มาให้คุณจากอารยธรรมรอบดาวศุกร์ เมื่อคุณเปิดใจรับพลังของฉัน คุณอนุญาตให้ฉันสั่นสะเทือนในความถี่สูงสู่โลก สิ่งนี้เกิดขึ้นโดยเฉพาะผ่านช่องทางของมนุษย์บนโลก นั่นคือเหตุผลที่เราต้องการช่องทางมากขึ้น และมนุษย์มากขึ้น เพื่อขึ้นและเปิดให้เชื่อมต่อกับอารยธรรมประเภทต่างๆในจักรวาล ผ่านฉันและดาวศุกร์ เรากำลังส่งพลังงานชนิดพิเศษ ความถี่แห่งความรักที่นุ่มนวลและสั่นสะเทือนสูง เพราะมนุษย์ต้องการมัน เพื่อทำให้จิตใจของพวกเขาอ่อนลง และเปิดรับความรักอันศักดิ์สิทธิ์ พระคุณและแสงสว่างที่ส่องมาที่คุณเสมอ ส่วนใหญ่ของมนุษยชาติกำลังขึ้น แต่ยังมีผู้คนอีกมากมายบนโลก ที่ต้องการความรักและแสงสว่างมากกว่านี้ ก่อนที่โลกจะขึ้นได้อย่างเต็มที่ ยังคงมีความมืดมิดมากมายบนโลก ซ่อนตัวอยู่ในตัวมนุษย์ ซ่อนตัวอยู่ในโลก ดังนั้นฉันจึงพูดคุยกับคุณโดยเฉพาะ ที่รักที่สุด ฉันนำข้อความนี้ถึงคุณโดยเฉพาะ เมื่อคุณวิวัฒนาการ และเมื่อคุณขึ้นไป โดยเปิดใจรับพระเจ้า และใช้ตัวเองเป็นช่องทางสำหรับความรัก การเยียวยา และแสงสว่างจากสวรรค์ คุณช่วยมนุษย์ที่เหลือบนโลกให้ขึ้นไปโดยอัตโนมัติ เพราะความถี่ที่ดีที่คุณแพร่กระจายนั้น ส่งผลกระทบไม่เพียงแต่กับตัวเอง แต่กับส่วนอื่นๆของโลก คุณอาจไม่เชื่อ แต่ความถี่และกระบวนการขึ้นสู่สวรรค์ของคุณ มีผลกระทบอย่างลึกซึ้งต่อมนุษย์ทั่วโลก นี่คือสิ่งที่พลังงานธรรมไม่ถูกผูกมัดด้วยสถานที่และเวลาใดๆ มันสามารถแพร่กระจายได้ง่าย ถ้าคุณปล่อยให้มันผ่านไป ดังนั้นเราต้องมีมือมากขึ้น เราต้องการช่องทาง ผู้เยียวยา ครู นักเทศแห่งความรักมากขึ้น เราต้องการกองทัพแสงที่จะก้าวขึ้น และนำทางไปสู่ความรัก ความสามัคคี และความสงบสุข นั่นคือเหตุผลที่คุณฟังข้อความนี้ มีบทบาทสำคัญในปริศนาใหญ่นี้ และนั่นคือเหตุผลที่ฉันกำลังคุยกับคุณ คุณจะรู้ลึกลงไปในหัวใจ ว่าคุณคือหนึ่งในนั้น ว่าคุณเป็นนักรบแสงคนหนึ่ง หนึ่งในผู้รักษา นักเทศ ครู และผู้นำที่ควรจะมุ่งหน้าไปก่อน และที่เหลือจะตามมาโดยอัตโนมัติ ฉันจะขอให้คุณส่องแสงของคุณ และไม่ปิดบัง อย่าถอยหลัง ไม่ว่าคนอื่นจะบอกคุณ หรือเชื่ออะไรก็ตาม เชื่อมต่อกับแสงสว่างในหัวใจ และจิตวิญญาณของคุณเสมอ จะทอดสมอเพื่อแผ่ความรัก สันติสุข และความเห็นอกเห็นใจ ฉันจึงมาที่นี่ เพื่อขอให้คุณที่รักของแสงสว่าง เชื่อมต่อกับแสงศักดิ์สิทธิ์นั้นในใจของคุณต่อไป เพื่อคุณจะรู้สึกถึงความรัก แสงสว่างในตัวคุณเสมอ และจากสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ในตัวคุณ คุณสามารถมีชีวิตอยู่ เป็น และกระจายแสงสว่างที่ไม่เหมือนใครในโลกนี้ มันจะช่วยผู้คนมากมาย โลกและมนุษยชาติทั้งหมด สุดที่รัก บุตรแห่งแสงสว่าง ฉันเลดี้วีนัส และฉันขอส่งความรักทั้งหมดของฉัน ไปให้คุณ ไปให้คุณ ฉันอยู่ที่นี่เพื่อช่วยเหลือในกระบวนการของคุณ และเมื่อใดก็ตามที่คุณต้องการฉัน เมื่อใดก็ตามที่คุณต้องการเชื่อมต่อกับบ้านของคุณในจักรวาล เรียกหาฉัน แล้วฉันจะอยู่กับคุณทันที และห้อมล้อมด้วยการสนับสนุน ความรัก และความเห็นอกเห็นใจของฉัน